วันที่ 7 พฤษภาคมนี้เป็นการเลือกตั้ง สส.ล่วงหน้า ห้ามจำหน่าย จ่ายแจก จัดเลี้ยงสุรา เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดทุกประเภททั่วประเทศครับ พลตำรวจโทธิติธร จิตกานนท์ โฆษกศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัย และก็ความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาบอกนะครับว่า ขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพี่น้องชาวไทย ชาวต่างชาติ รวมถึงนักท่องเที่ยว เกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งที่สำคัญ โดยในวันที่ 7 พฤษภาคมที่จะฮอดนี้ เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศว่า ห้ามบ่ให้มีการจำหน่าย ห้ามขาย ห้ามจ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดครับ ตั้งแต่ 18 นาฬิกาของวันที่ 6 พฤษภาคมเป็นต้นไป ฮอด 18 นาฬิกาของวันที่ 7 พฤษภาคมครับ หากมีการฝ่าฝืน จะมีโทษจำคุกบ่เกิน 6 เดือน หรือว่าปรับบ่เกิน 10,000 บาท หรือว่าทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามมาตราที่ 147 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สส. พุทธศักราช 2561 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 โดยมีกฎหมายมีผลบังคับทั่วประเทศ ก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องเฮาครับ วันที่ 6 เด้อ หลัง 6 โมงแลงไป ห้ามขาย ห้ามจำหน่าย ห้ามจ่ายแจก ห้ามจัดเลี้ยงสุราหรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดครับ เพราะว่าจะเฮ็ดให้ท่านเฮ็ดผิดกฎหมายการเลือกตั้งครับ เอา